แฟนๆได้กลิ่นไหมคะ ถ้าได้กลิ่นขอกดไลค์รัวๆเลยค่ะ
สนุกมากๆนะคะวันนี้ได้มีโอกาสทำกิจกรรมอันนี้เป็นครั้งแรกยังชอบเลยค่ะมีความรู้สึกว่าน่าสนใจสนุกนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ในการช่วยประชาสัมพันธ์ส่งเสริมสินค้าไทย
เบญจมาศ ตันเวทยานนท์ กงสุลใหญ่ประจำสถานกงสุลใหญ่ไทย ณ นครหนานหนิง เขตปกครองตนเองกว่างซีจ้วงทางตอนใต้ของจีน ร่วมไลฟ์สตรีมมิ่งหรือไลฟ์สดขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มโต่วอินหรือ TikTok ฉบับจีนเป็นครั้งแรก แถมยังสามารถทำยอดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมจากชาวเน็ตได้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ กงสุลใหญ่ประจำสถานกงสุลใหญ่ไทย ณ นครหนานหนิง นำเสนอสินค้าหลากหลายประเภทจากไทย ทั้งหมอนยางพารา มาร์คนาเอเทรียส ไส้กรอกอีสาน รวมไปถึงกุ้งและลูกชิ้นหมูของ CP เรียกว่าลีลาการไลฟ์สดนั้นไหลลื่นทำให้กลายเป็นขวัญใจชาวเน็ตในแพลตฟอร์มโต่วอินได้ไม่ยากเลยค่ะ ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาการไลฟ์สดได้รับความนิยมและกลายเป็นช่องทางการค้าอีคอมเมิร์ซที่สำคัญของจีน เพราะว่าผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อสินค้าคุณภาพสูง และราคาถูกผ่านออนไลน์โดยไม่ต้องก้าวขาออกจากบ้าน ช่วยให้สินค้าจากอาเซียนทยอยเข้าสู่จีนมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นที่รู้จักและได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคชาวจีน ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือเครื่องนอนยางพาราที่ขายดิบขายดีบนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของจีน งานนี้กงสุลไทยยังร่วมไลฟ์สดกับกงสุลใหญ่ประจำสถานกงสุลใหญ่เวียดนามณนครหนานหนิง และกงสุลใหญ่ประจำสถานกงสุลใหญ่ของมาเลเซียณนครหนานหนิงเช่นกันค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมการขายสินค้านำเข้าและส่งออก ร่วมกับนักไลฟ์สดชื่อดังของจีน เรียกว่าเป็นการ battle ที่สนุกสนานระหว่างกงสุลใหญ่ทั้ง 3 ประเทศ ที่นำเสนอสินค้าของดีของเด่นของแต่ละประเทศค่ะ อย่างเช่นเวียดนามนำเสนอกาแฟ มาเลเซียนำเสนอทุเรียนมูซานคิง ขณะเดียวกันก็มีการนำเสนอสินค้าชื่อดังและคุณภาพสูงของกวางซีออกสู่สายตาชาวโลกด้วย อย่างเช่นชามะลิเหิงโจว ชาลิ่วเป่าอูโจว ส้มหวอการ และอื่นๆ ทำให้ผู้บริโภคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้รับรู้และก็รู้จักสินค้าของพวกเขาผ่านแพลตฟอร์ม Lazada ซึ่งก็ได้รับคำชมจากทั้งชาวเน็ตชาวจีน และต่างชาติอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ เมื่อปี 2018 หนานหนิงได้เริ่มดำเนินการเขตนำร่องอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนอย่างครบวงจรอย่างเป็นทางการ ดึงดูดบริษัทผู้ประกอบการเข้ามาร่วมมากกว่า100ราย รวมถึง Lazada ด้วย โดยมีมูลค่าการนำเข้าและส่งออกสูงถึง 7.77 พันล้านหยวน หรือราวๆ 40,000 ล้านบาทค่ะ เมื่อปี 2021 มูลค่าการค้าเพิ่มขึ้นถึง 259% เมื่อเทียบปีต่อปีค่ะ ในมุมมองของกงสุลไทยณนครหนานหนิงก็เชื่อว่ากิจกรรมเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างไทยกับจีน รวมทั้งสร้างรายได้ให้กับประชาชนของทั้งสองประเทศ ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงควรที่จะเสริมสร้างความร่วมมือในด้านนี้ต่อไปยาวๆค่ะ